สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนจะไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำไปเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะพี่น้องคะอ่ามื้อนี้พ้อกันตำลาวคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะบ่เว้าหลายยายห้างไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะค่ะ แนวทางนี้เป็นแนวทางธิดาบารมีหนึ่งเก้าเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นบอกว่างวดนี้เด่นหกกับเก้าเนาะจ้ะเอาแคปหน้าจอเลยชุดเน้นเพิ่นอยู่ที่หกห้าหกเก้าหนึ่งหกเก้าเนาะจ้ะสำหรับแนวทางธิดาบารมีหนึ่งเก้าเนาะพี่น้องเนาะเอามากระจวดจาดตามเพิ่นได้เลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะพิจารณาเป็นแนวทางตามเพิ่นได้เลยเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของเอลาเนาะเอลาบอกว่ามื้อนี้งวดนี้เอลาบอกว่าเด่นเจ็ดเนาะค่ะหนึ่งสองเจ็ด สามสองเจ็ด สี่สองเจ็ดเม็ดเดียวสองเจ็ดว่าซั่นพี่น้องข้างล่างเด่นสาม สามเจ็ด สามแปดและสามเก้าเนาะค่ะพี่น้องมักกะพิจารณาตามแนวทางของเอลาได้เนาะค่อยจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพิ่นได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนแบบสองตัวมาตัววสันแนวทางของมังกรเมลัยงวดที่แล้วพี่น้องจ้างวดที่แล้วเด่นอยู่ที่อ่าเพิ่นเด่นสี่กับหกมาสี่หลักร้อยเนาะค่ะพี่น้องงวดนี้เพิ่นบอกว่าเลขเด่นอยู่ที่สองกับสี่วสันพี่น้องเอาพิจารณาตามสูตรเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ ชื่นชอบอาจารย์ท่านไหนก็ค่อยพิจารณานำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางคุณพี่พรเนาะคุณพี่พรบอกว่าจั่งซี้ล่ะคุณพี่พรบอกว่าเลขเด่นหน่วยล่างงวดที่แล้วเข้าศูนย์เนาะจ้ะงวดนี้แปดศูนย์หนึ่งสี่ แปดศูนย์หนึ่งสี่หน่วยล่างแนวทางของคุณพี่พรเนาะพี่พี่น้องเนาะ มักตัวใดก็จวดจาดนำเพิ่นตัวนั้นเลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางของอัน อันนี้เป็นแนวทางของ เอ่อ เป็นแนวทางของอาจารย์ชวโรจน์บอกว่าสิบลางห้าหกสามงวดที่แล้วเก้าศูนย์เจ็ดนะคะงวดนี้ห้าหกสามมาตัวใดตัวหนึ่งสิบลางว่าสั่นต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าเทพชัยให้โชคเอามาจับมัดเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งค่ะพี่น้องเพิ่นบอกว่าเลขเด่นหกกับเด่นห้า นะคะพี่น้องเพิ่นบอกว่าหก หกหนึ่ง หกแปด ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าหกและห้าเก้านะจ๊ะเน้นหกหนึ่ง หกแปด ห้าเจ็ดกับห้าเก้า เน้นเน้นก็คือห้าศูนย์กับห้าหนึ่งพะนะพี่น้องเอาว่าไปตามสูตรมากตัวใดกระจวดตัวนั้นเนาะค่ะพิจารณาตามเพิ่นเลยเนาะค่ะเทพไทยให้โชคว่าสั่นต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางหา หาไว้หวานเจี๊ยบว่าซั่นพี่น้องแอดปูแล้วว่าอ่างวดนี้เด่นล่างศูนย์กับเก้าเม็ดเดียวหนึ่งเก้านะคะพี่น้องเอาชุดเต็มของแอดปูแคปหน้าจอได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของแอดปูนะคะไว้รอแนวทางแอดปูเนาะเห็นเพิ่นขอมาหลายเนาะจ้ะพิจารณาได้พี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางมาแล้วค่ะพี่น้องคะสำหรับเมื่อว่ามื้อนั้นตำเล่าหนุ่มสุพรรณเข้าหกเก้าเนาะจ้ะมาตามต่อค่ะพี่น้องคะงวดนี้หนุ่มสุพรรณเพิ่นสิอันตำไทยสิเข้าบ่แต่ตำไทยน่าจะหลุดเนาะพี่น้องเนาะหลุดบ่พี่น้องมาเบิ่งค่ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าตำไทยงวดนี้เด่นศูนย์กับเก้าเนาะจ้ะเก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดและศูนย์เก้า ห้าเก้าแปดพะนาสามตัวเพิ่นสำหรับแนวทางหนุ่มสุพรรณเนาะมักกะจวดจาดตามเพิ่นได้ค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดศักดิ์เนาะค่ะพี่น้องค่ะเด่นลางงวดที่แล้วเด่นเก่ามาเก้าศูนย์งวดนี้เด่นศูนย์ยายไพว่าหกศูนย์แน่นอนเลยพี่น้องเนาะยายไพว่าหกศูนย์แน่นอนแม่นบ่พี่น้องเพราะว่าเมื่อคืนยายไพฝันว่ามีคนเข้ามาบ้านแล้วก็เขาเจ้าเอาอันเอาแบบเหมือนมันเหมือนเทพอะพี่น้ององค์บักใหญ่หนึ่งยายไพอุ้มมาซ้ำเด็กน้อยผู้หนึ่งพุ่นล่ะอุ้มเข้ามาเพิ่นบอกว่าเอาไปบูชาแหน่ว่าซั่นนะพี่น้องนะน่าจะเป็นองค์สีบ่สีขาวกับสีชมพูล่ะพี่น้องน่าจะเป็นเทพเทพคล้ายๆพระเทพพระพิฆเนศแม่นบ่บ่จำบ่ได้นะคะพี่น้องฝันแบบนั้นนะฝันแบบเขาเจ้าว่าเอามาเอาเอามาบูชาแหน่ว่าซั่นพี่น้องเขาเจ้าว่าต่อไปเลยจ้ะบ้านเลขที่ยายไพหกศูนย์เนาะพี่น้องเนาะบ้านเลขที่ยายไพหกศูนย์วิธามางวดก่อนเนี่ยก็สิได้หลายหกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะพี่น้องถ้าฝันงวดก่อนนะแต่ว่าหมอดูเขาเจ้าก็บอกยายไพว่าเจ้าคันเจ้าสิจวดนี่เจ้าจวดตั้งแต่บ้านเลขที่เจ้ากลับไปกลับมาอยู่หั่นล่ะว่าซั่นบ้านเลขที่ยายไพสี่เก้าหกศูนย์นะคะสี่เก้าทับหกศูนย์เนาะพี่น้องต่ออันนี้เป็นแนวทางของเด่นบนแอดแปดแปดเก้าเก้าเนาะพี่น้องแอดแปดแปดเก้าเก้าบอกว่าเด่นบนงวดที่แล้วเด่นหนึ่งมาแปดสี่แปดหนึ่งน้องวันนี้เด่นห้าห้าบนว่าซั่นแต่ว่ายายไพบ่ได้เอาขึ้นไปไว้ข้างเทิงเด้อพี่น้องเอามาบูชายายไพเอาวางไว้ข้างล่างเนาะเอาเพิ่นวางไว้ข้างล่างเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแอดแปดแปดเก้าเก้าแนวทางอ่ะบนตรงตรงกลับว่าซั่นงวดที่แล้วสามตัวบนเนาะงวดที่แล้วสามตัวบนเขาสี่หนึ่งแปดเขาตกกลับเนาะจ้ะงวดนี้สี่สามหก สี่สามเจ็ด ห้าสามหกและห้าสามเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางอ่าแนวทางของ เอส เค อี นะคะหลักสิบบนฟ้าใสว่าซั่นหกเจ็ดสามห้านะคะพี่น้องมากับพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะต่อไปเลยจ้ามาแล้วค่ะพี่น้องสำหรับผู้ใดรอแนวทางเด่นลางอาจจะเอ้ยเด่นลางมานะเว้ยเด่นลางมานะ บ่แม่นสิเอาไปบ่อยู่บ่พี่น้องยายไพว่าเด้นะดับล่างงวดที่แล้วดับแปดเอาอยู่ได้พี่น้องออกเก้าศูนย์นะคะงวดนี้เพิ่นบอกว่าดับสองล่างว่าสั่นสำหรับแนวทางอาจารย์ชนพลเนาะใครรอเรียบดักอาจารย์ชนพลนกห่องอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นชอบฮ้องตอนยายไพอัดคลิปบ่รู้ว่าเพิ่นเป็นอีหยังเนาะพี่น้อง แต่ยายไพบ่อัดคลิปเพิ่นก็บ่ฮ้อง นะพี่น้องนะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของบ่าวไทยย่อเนาะเลขเด่นสิบบนงวดที่แล้วเด่นหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะงวดที่แล้วเด่นหนึ่งว่าซั่นงวดนี้เด่นสาม สิบหกเมษาเพิ่นบอกว่าเด่นสาม สามมาหลักสิบบนเนาะพี่น้องเนาะเอาว่าไปตามสูตรผู้ใดมักสามก็จวดจ้าดได้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยว่ากันไปตามสูตรเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างงวดที่แล้วเด่นศูนย์กับเจ็ดมาศูนย์ออกเก้าศูนย์เนาะจ้ะงวดนี้เด่นเก้ากับสองว่าซั่นอ้าวเก้าติดดับเหลือสอง สองก็ติดดับอ้าวมาตัวใดจวดจ้าดเลยค่ะพี่น้องต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางเลขดับล่างนะคะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นแนวทางดับล่างดับห้ากับหกนะคะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นขอมายายไพ่กระจัดให้อีกเนาะพี่น้องขอแนวทางของของแอดบีวันหน้าแนวว่าซั่นแอดบีวันนางวดนี้หกลางนะคะยายไพ่ก็มักหกแต่ว่ายายไพ่มักหกศูนย์ หกศูนย์กับหกแปดนะคะมาเบิ่งเพิ่นบอกว่าหกหาอย่ามันบ่มาพี่น้องเพราะว่ามันดังงวดหลายงวดติดแล้วเนาะจ้ะ เพื่อเพื่อเพื่อเจ็บเนาะพี่น้องเนาะของแถมว่าซั่นเด่นสามเด่นสะอาสามตัวบนว่าซั่นอ่าเจ็ดห้าสามเนาะค่ะสำหรับแนวทางของแอดบีวันนาเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างตัวเดียวเน้นๆว่าซั่น เห็นบ่ถ้าเพิ่นงวดที่แล้วเพิ่นให้เก้าออกเก้าศูนย์งวดนี้เพิ่นให้แปดนะคะสำหรับแนวทางของมังกรเมลัยเนาะยายไพ่มักหกน่าจะหกแปด หกแปดหกศูนย์เนาะค่ะประมาณนี้แหละพี่น้อง อีหลี เว้ากันมากกับเว้าสู่กันฟังมักตัวใดมีอะไรดีอะไรเด่นๆยายไพ่กับบ่ห่วงเนาะพี่น้องเนาะเว้าสู่พี่น้องฟังเบิดเนาะพี่น้องค่ะ มานำกันพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางพลาดบ่ได้เด้ว่าซั่นไม่พลาดไม่ได้กับตัวเด่นล่างตัวเดียวแค้นๆว่าซั่นงวดที่แล้วเด่นเก้าออกเก้าศูนย์งวดนี้เด่นศูนย์เห็นบ่พี่น้องหกศูนย์แปดศูนย์ประมาณนี้เนาะค่ะไผมากกระสวดสวดน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางเด่นล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มักตัวใดก็จับมัดมันตัวนั้นโลดเนาะพี่น้องเนาะ อีหลีเด้พี่น้อง มีอะไรดีๆมาแบ่งปันเพราะว่ายายไพเป็นคนหาแนวทางมาแบ่งปันเนาะจ้าบ่แม่นคนคำนวณหวยเนาะพี่น้องเนาะคำนวณตั้งแต่ตกคำของคำนวณได้แล้วเนาะพี่น้องตำเล่าหลุดสองงวดแล้วได้พี่น้อง มาเบิ่งค่ะว่างวดนี้ตำรายายไพจะเข้าบ่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าเอามาปิดท้ายด้วยแนวทางตำราท้าวเวสสุวรรณเพิ่นขอมาหลายตำราท้าวเวสสุวรรณว่าซั่นพี่น้องค่ะให้มางวดที่แล้วเข้าแปดหนึ่งเนาะจ้ามาเบิ่งสิบหกเมษาตำราท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะอ่าเลขรับทรัพย์หนึ่งเก้าสามเก้า หนึ่งสามสามศูนย์ หนึ่งสามแปดและหนึ่งเก้าศูนย์พะนะเอามากระจวดท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆ ปังๆ สุขุสุขคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสวัสดีจ้า